เออใช่
อ่าฮะ
ดูสีเขียว
ทุกอย่างทุกอย่าง
โอ้มึงสี
พร้อมแล้วพี่กูพร้อมกับมึงว่ะ
โง่
deathmatch ไปเลย
อืมแล้วเราจะลงไง
deathmatch แล้วก็กี่ kill ดีเอากี่ kill บีเอากี่ kill เอากี่
โอ้ มึงมี
kill
บาเรีย
เอากี่ kill
สักสิบห้าไปสิบห้า
โอเคสิบห้า kill start game
เออ
เจอกันมึงเจอกูมึงเจอกู มึงเจอกู โอเค โอ้โหกูเปิดมากูได้อาวุธที่กู
เออสิ่งที่เรียกว่าเมาส์ โอ้
มึงมาเลย ไอพี่
ได้สิ่งที่เหนือกว่ามึงไงโง่ กูได้สิ่งที่เหนือกว่ามึง
โอ้ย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 นี่นี่กูได้ของดีกว่า
อุ๊ย มีนี่ด้วยคืออะไรวะ
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนครับมึงอยู่ไหนครับ มึงอยู่ไหนโอ้ยบี้
โอ้สานิท
เฮ้ยกูได้ของดีกูได้ของดี
โอ้
มาดิเอามาดิ
นี่ สิ่งที่เรียกว่าตาลิบัน
มึงมาเลยบิมึงมาเลยมึงมาเลยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนไอเวน
ต้องมึงอยู่ไหนมึงมามึงมา
มึง มึงอยู่ไหนกูอยู่กลางสี่แยกกูอยู่สี่แยกกูอยู่สี่แยกกูรอมึงอยู่กูรอมึงอยู่
มาแล้วกูมาแล้ว เรียกนะ
นี่ไงสารมืด มึงมาไอเวน
ไอ้ก้องไอ้ยาไอ้ยา
มึงมามึงมา
ทำอะไรทำอะไร
มึงมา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 มึงเออ
ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ทำอะไรทำอะไรทำอะไร ไอ้เอ
กู้แตก
ย กู อาร์ พี จี
เชียร์เลยสารมืดสู้ไม่ได้เหรอ
อาร์พีจี
ไอ้บีเอ้ยปืนนี่คือที่อะไรเนี่ย โอ้โหกู เอ็มเจ็ดเก้าบี
สิ่งที่เรียกว่าตาลิบันโย่
นี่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 ถึงไหมน่ะ
นี่คืออะไรอ่ะโอ้ฮิวฮิว เฮ้ยใครยิงอะไรอ่ะ
กูนี่ไง
เออทำอะไรทำอะไร
กูยิงใครอะ นักรบ warrior
มิวไม่ มิว
มึงก็มาดินะจริงมึงก็มาดินะจริงมึงก็มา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 ดิ
มิว หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มาดิออกมาออกมา
ขออีกด้านหนึ่งขออีกด้าน
ออกมาจากกำแพงออกมาจากกำแพง
ก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยว
มึงก็ออกมาดิมึงก็ออกมาดิ
มิว
มึงออกมา
จริงจริง
วิ่งออกมา วิ่งออกมา
มาแล้ว
มายัง
มาแล้ว
ไหนอะ
มาแล้วกูจะวิ่งตามกูจะวิ่งตาม
ไหนอะ ไหนอะ
กูไม่ได้ไม่ได้
ไม่เห็นมาเลยยังไม่มียังไม่มีมึงเลย
ไหน
อ้า
ไหนไหนอยู่ไหนทำอะไรกูทำอะไรกู
เฮ้ย
โอ้ไม่มีมึงเหรอ ไม่มีมึงเหรอไม่ไหนไอ้เหี้ยทำอะไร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 กูไม่ได้ทำอะไรกูไม่ได้ ไอ้กูชาร์จได้ไหมกูชาร์จกูชาร์จ
ไอ้บีกูขอกูขอ ขอร้องบีกูขอร้องบีกูขอร้อง
กูชาร์จกูชาร์จกูชาร์จ เอ็มพีดีโอเพนอัพเอ็มพีดี
โดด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  โดด
ไปไหนไปไหนไปไหน
นี่ไงเอากูยิง
ไม่ยิงกูชาร์จกูชาร์จกูชาร์จไอ้โอ้
ไอ้บี ไอ้
ยไม่เหยียบเหยียบเหยียบไอ้โง่
รอกูก่อนรอกูก่อนกูจะเอาสิ่งนี้ไปบวกกับมึงอีกครั้งหนึ่งว่ะบี
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
สิ่งเนี้ย เย้ เฮ้ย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 
เออเออชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จ
ไอ้บี้ไอ้เหี้ยโกงอย่าใช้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 
มึงไปไหนมึงไปไหนมึงไปไหน กู ชาร์จกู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 ดีนะเอาหายหาย
อย่าใช้ อย่าใช้อย่าใช้อย่าใช้บี้อย่าใช้
หายไปเดี๋ยว ตายเลย ตายเหรอ
ยังกูจะอยู่นี่
ไหน
มาดิมึงมาดิ
มึงหายไปไหนวะเจมโล
ตึงดึงดึงตึงดึงดึงตึงดึงตึงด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 ึงตึง
แป๊บนึงแป๊บนึงกูเก็บก่อนเก็บของก่อน ไหนมึงวะ <laughs> กูวิ่งชาร์จกูวิ่งชาร์จสิ่งที่เรียกว่าโล่ไงเหนือกว่าทุกสิ่งไอ้โง่ กูมีแฟลชด้วยคงดี โอ้หิว เยี่ยม
อยู่ไหนอะ
ไม่บอกมาเลยไอ้โง่ อยู่รางรถไฟเฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ทำอะไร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  มีทำอะไรมีทำอะไรชาร์จชาร์จกูชาร์จ
ไมเคิลไมเคิล ไมเคิล
หาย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 
ไมเคิลไมเคิล ไมเคิล
ไม่เข้าไม่เข้าแม่งไม่เข้ามึงเจอโล่มึงเจอโล่มึงเจอโล่
โอ้ ปีเลิกใช้ดิโกงเกิน ไอ้เหี้ย
สิ่งที่เรียกว่าโล่ไอ้โง่เอ้ยเหนือทุกสิ่ง
ได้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 กูเอาจริงละ
ไปกูไม่กลัวไอ้โง่ก็ไปไรเดอร์ ไหนมึงไหนอยู่ไหน
อยู่สี่แยกที่เดิม
เฮ้ย กูเจอสิ่งแปลกปลอม กูเจอสิ่งแปลกปลอม
sniper อะไรยังไงเนี่ย
กูไม่ทำอะไรกู
ไอ้บี้อยู่ใช้โล่ไอเวน
เฮ้ยเอา เอาเอากลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้ว
โล่พังโล่พัง
กูแตกโลแตกโลแตก
ไอเวนมึงเจอกูหน่อยมึงเจอกูหน่อย
มาหยีสิ่งเรียกว่าดาบคาตานะคาตานะติดไฟ
คาตานะมันจะเอเลี่ยนได้ไหมล่ะคาตานะมันก็เจอเอเลี่ยนไหมล่ะ
เสียบกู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 เสียบไอ้โง่
มึงไม่ตายได้ไงมึงไม่ตายได้ไง ฮัลโหล ไอ้เหี้ย
กระจอก กระจอกหน้า
มึงไม่ตายเฉยเลย
กูซานิดมั่งมึงเจอกู เจอกู
โอเคได้เวลา
จะตายแล้วว่ะ เฮ้ย เชียร์อะไรล่ะไอ้กล้องไอ้เหี้ยกี้โก อือ
เอามึงยังใช้เลย
กูไปแล้ว
ชาร์จ
โอ้
เฮ้ยกระเด็นไปไหนแล้ว
โอ้ ยเจ็บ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 
กระเด็นไปไหนแล้ววะ
หาไม่เจอกูไม่เจอจูกูจู
เอา เอาหายไปไหนแล้ว
จูกูจูกูจูกูจู
เฮ้ย เฮ้ยหายไปแล้ว
กูจูกูจู มามากูจะสลายโลกเองไอ้โง่มึงเจอกู
ชาร์จเกาะก่อน มาดิกูไม่ใช้แล้วเกาะ
ไม่แย่
ดาบมันร้อนนะบิโทษที
คิดว่าโลกสู้นี่กูได้เหรอฮะ มาเดี๋ยววะ ดาบ
ไอ้เบ้
ไอ้นี่ไอ้
ไอ้เหี้ยกูสายยืนแบบมีเกียรติ
ไอ้โอ้ ยไอ้
หยุด
ไอ้ดาบทำไม
ปัด ปัดไม่ได้ไอ้เหี้ย
ดาบมันทำไม่ได้
ไอ้บี้มึงยิงหาแม่เมื่อกูสายยืนรอมึงไอ้เหี้ย กูยืนรอมึงเลยนะเว้ย
กระจอกนะ
กูยืนรอมาบวกกับกู
เอา
ทำไมมันสู้ไม่ได้เลยวะฮะ มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่
กระจอกแหละ
ตึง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 
อะไร
ไมเคิลไมเยอร์ไม่กลัวเลยเหรอ
โอ้ยเยอะมันก็อาร์พีจีไหมน่ะทำอะไรหาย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 ไปไหนไปไหน หายไปไหนหายไปไหนหายไปไหน
ตึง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 
หายไปไหนกล้องมือ
ตึงตึง
โอ้
ตึงตึง
โอ้ โอ้เจ็บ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  โอ้เจ็บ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  โอ้
Shotgun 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 วู้ฮู้ วู้ฮู้ easy ไอ้สัส
โอ้ตาย จี ที เอ
บิคราวนี้มาดาบกันบ้างปะ
เออ จี ที เอ
คราวนี้มาดาบกันบ้าง
มามาดาบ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 
ไม่เชื่อกูไม่เชื่อมึงว่ะ
เอ๊ะดาบ
ไม่เชื่อใจมึงเลย
มามันต้องเชื่อกูแล้ว
ใครก็ได้ออกมาสู้กับข้าสิ มี
ดาบ
ไอ้บี้ไอ้ขี้โกง โอ้โหลูบูยืนอยู่บนกลางสนามรบ สมัยนั้นน่าจะมี sniper
ลูบูจะสู้ sniper ทำไมทำไมทำไม ไม่จิ้วแมว จิ้วแมวจิ้วโอ้
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ปืนมันกระจายเชียว ลูกกระสุนเหลือสิบหกนัดโอ้ยสาดมืดเชียร์แล้วเชียร์แล้วเชียร์
ตรงใจ
ลบก่อนลบก่อนลบก่อน
ใจ
ลบก่อน ลบก่อน
ไปไหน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 
ลบก่อน
ไปใจ สาดมืดเนื้อ
ได้เวลา มึงมาดิ
ไปไหนก็
ไหนอะ
มานี่ไงมานี่ไงทำอะไรก็ใจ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 ทำกูอะไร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 ใจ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 
อาร์ พี จี อุ้ยหมดหมดพอดีเชียกินเลือดก่อนกินเลือดก่อน
ไอ้
โอ้มากูมาคาตานะอีกรอบบิ
อะไรวะ
เคนจิกูกูเหมือนเคนจิมากบิกูเหมือนเคนจิมาก หลิวจิน เค โอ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  เค อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
อุ้ยปลาหอกได้ด้วยเหรอปลาหอกได้ไหมวะ
อยู่ไหนอะหลิวจิน เค โอ เค โอ เค โอ คือเร่
อ่า
คือเร่
โลแตกโลแตกกันน่ะโลแตกกันน่ะ
เค โอ เค โอ เค โอ คือเร่คือเร่
ไอ้นี่นี่
หลิวจิน เค โอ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  ขอกินขอกินลูกก่อน ไอ้บิ๊กกูตายบิ๊กกูตาย
กูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ ไม่อยู่สารมือสารมือ
อ้าวเรียบร้อยตายเหมือนกันไอ้ควาย โอ้มันดูเดือดเหลือเกินไปแล้วบิเชี่ยกูหันซ้ายหันขวาเลย มึงลองขึ้นมาตรง
ไหนอยู่ไหน
ตรงตรงตรงสี่แยกขึ้นมา มึงเข้ามาดูสวนกูมีอะไรมึงดู
ไหนไหนไหน
เข้ามา
ตัวไหน
เนี่ยมึงเห็นมึงเห็นกำแพงเขียวปะมึงเข้ามามันมีมันมีทางเข้าอยู่อะ มีทางขึ้นมึงเห็นปราสาทญี่ปุ่นปะปราสาทญี่ปุ่นอะ
ปราสาทญี่ปุ่นเหรออ๋อทำไม
ขึ้นขึ้นมาตรงปราสาทญี่ปุ่นมึงเห็นกำแพงสีเขียวไหม มันจะมีทางเข้าอยู่เข้ามา
ไหนไหนกูลังขึ้นไปกูลังขึ้นไปกูลังขึ้นไป
โอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเค
มึงดักฆ่ากูแน่
ไม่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 กูกูกูรออยู่
อ๋อโอเคโอเคในกำแพงเขียววะ ปึ๊บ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 
อ้าวไอ้เหี้ยนี่มายังเนี่ย
กระโดดสูงได้แค่นี้วะ เห็นแล้วมาแล้วมาแล้วอยู่ตรงรถนักเรียนเนี่ย
เข้ามายังอ่ะ
อ๋อกำแพงเขียวนี่เหรอ
เข้ามายังเข้ามายังมันมีทางเข้าอยู่
โอเคกูกำลังเข้าไปกูกำลังเข้าไป ไหนไหนไหน
เข้าไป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 
ไหนไหน
เข้าไปเข้าไปเออเข้าไป
เอาแล้ว
ดึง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 
ดับช็อตดับช็อตดับช็อต
ดึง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 
ดับช็อตดับช็อตโดดโดดจุก
ดึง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 
เดี๋ยวตึงตึงแมว
ดึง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 
ดึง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 
ไมเคิลขั้นสี่กูมีแมงมุมกูมีแมงมุมกูมีแมงมุมไมเคิลขั้นสามไม่เว้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โยนทิ้ง ไมเคิลไอ้ตัดไมเคิล ไมเคิล
ไอ้เหี้ยกูจิ้มมึงหลายทีมึงไม่ตาย กูโดนซานิทีเดียวหายเลย มาเลย สี่แยกเจอกัน เจอกันหน่อยวะบิกูอยู่ตรงรถโรงเรียน
มาละ มาละ สิ่งที่เรียกว่า
ไอ้บี้
เรียกว่าช็อตการ
ขี้โกงว่ะไอ้เหี้ยกูไม่ชอบเลย
ช็อตการช็อตการ
กูไม่ชอบเลยขี้โกงขี้โกงกูไม่ชอบเลย
ไปไหนไอ้โง่ไปไหนไปไหน ไปไหนเลยวะ ช็อตการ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  ทำคุยอะไร ทำคุยอะไร
คุยอะไร
ตี
คุยอะไร
ชาร์จ
คุยอะไร
กูชาร์จ
คุยอะไรคุยอะไรชาร์จอะไรชาร์จอะไรชาร์จอะไร เอ็ม โฟร์ นะเว้ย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 ไม่ตาย
กูชาร์จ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  โง่
ยิงมึงไปตั้งหลายครั้งไม่ตายเหี้ย
โง่ กูเพลงเร้าใจมาก
เพลงมันเหมือนโดนโดนฆ่าเยอะมากอะ มันระเบิดช้าไอ้โง่มันระเบิดช้าไอ้โง่มันระเบิดช้าไอ้โง่ อ่า เอ็ม โฟร์ นี่ซ้ำศพซ้ำศพ เหี้ยคิวน้อยแต่ toxic อะ
ไหนไหนไหนมึงอยู่ไหน
อุ้ย อะไรมันเปลี่ยนยกเหรอ
เอ้า
เอ้าจบแล้ว
ใช่นะ
โอ้
อ่าจบ โอเคกูชนะไอ้โง่
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โหดูเดือดว่ะบี
ไม่จอกกูชนะมึงๆ
แม่งดูเดือดจริง ไอ้เหี้ยอย่างดูเดือดเลย